ความรู้สึกของได้เป็นพรีเซนเตอร์นาคนแรกของประเทศไทยเลยไม่เคยมีผู้หญิงไม่เคยมีพรีเซนเตอร์มาก่อนในประเทศไทย
คือเอาจริงๆเอาจริงๆเลยฮะตอนแรก ก็ ตกใจมากตื่นเต้นมากแล้วก็
อืม
คือ ตัวเราเองอ่ะเราก็ตอนแรกเราไม่รู้ว่าเราจะได้หรือเราจะไม่ได้เนาะแต่ว่าพอเขาบอกว่าเออ
อ่า อ่า อ่า
คุณมาเป็น Friend of NARS คนแรกเลยนะแบบ
อ่า
ดีใจมากอย่างแรกเลยคือรู้สึกเป็นเกียรติมากๆเพราะว่าอย่างที่บอกนะว่าไม่เคยมี
อืม อืมมา ก่อนในบ้านเรา
Friend of NARS มาก่อนในบ้านเรา
อ่า
ก็ดีใจมากๆครับผม แล้วก็อยากขอบคุณทาง NARS นะฮะที่ให้โอกาสตัวผมเอง แล้วก็ ทีมของผมทุกคนที่ได้รับโอกาสนี้ แล้วก็พวกผมสัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุด แล้วก็จะก้าวไปข้างหน้าพร้อมๆกับ NARS ครับ
สำหรับอัพนี่ก่อนหน้านี้
มีกระบวนการในการคัดเลือกเยอะเหมือนกันหลายขั้นตอนเหมือนกันกว่าจะได้มา
เรื่องกระบวนการเนี่ยตัวผมเองไม่แน่ใจนะครับแล้วก็อันนี้ต้องลองถามทาง
อืม
NARS ดูแต่ว่า
อ่า อ่า
ก็ สุดท้ายเราก็ได้รับข่าวเนาะเราเป็นคนได้รับข่าวคนสุดท้าย
นั่นนะ อืม
ก่อนหน้านี้อัพได้เคยแบบว่าติดตามหรือแบบสนใจสินค้าอะไรของนาบ้างไหม
ความจริงของ NARS เนี่ยคืออ่ะ Orgasm เขาดังอยู่แล้ว
อืม
อืม
ดังอยู่แล้ว คุณแม่ผมยังใช้เลยเอาจริงๆนะคุณแม่ผมไปงานหรืออะไรก็ยังใช้นะครับ
เออ เออ
แล้วก็ตัวคอนซีลเลอร์เนี่ยก็บอกเลยว่า
อืม
ค่อนข้างเป็นที่นิยมมากๆ เพื่อนผมหลายคนก็ใช้คอนซีลเลอร์ NARS หมดเลยเป็นพวกที่เป็นแบบเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นแบบเป็นบล็อกเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
อืม
ครับก็ ความจริง ตัวผมเองก็คลุกคลีกับทาง
นา
สิน
สินค้าผลิตภัณฑ์
ผลิตภัณฑ์ของ NARS มาค่อนข้างเยอะอยู่แต่ว่าพอวันนี้ได้มาลองตัว
อืม
Light Reflecting Foundation เนาะ
อืม
ก็รู้สึกว่าเอาจริงๆเราชอบนะ เราชอบมากคือมันไม่หนักมัน
อืม
มีความสุขทั้งที่แต่งหน้าแล้วเวลาสมมติว่าเรากลับบ้านไปเรา
อ่า
เสร็จงานแล้วเราลบหน้าอย่างที่พี่เขาได้บอกไปเนาะเมื่อกี้บนเวทีว่าพอลบแล้วอ่ะมัน
อืม
หน้ามันไม่ซีดอ่ะ
เออเออ
แล้วมันเพราะว่าเขามีส่วนผสมของเขาเรียกว่าสกินแคร์ด้วยเนาะเวลาเราแต่งหน้าก็
เออ
บำรุงผิว
เหมือนบำรุงไปด้วยใช่ครับ ก็ happy happy มากๆแล้วก็มีความสุขมาก
ครับ
ใบหน้าของผู้ชายก็ใช้ได้ใช่ไหมไม่จำเป็นต้องเป็นผู้หญิงอย่างเดียว
ใช้ได้ครับผมใช้ได้ครับก็ ผิวสีไหนก็ได้ไปที่เคาน์เตอร์ได้เลยครับ
เออ
มีพี่ makeup artist คอยช่วยอยู่แล้วนะครับ
อืม
อ่ะเดี๋ยวนี้สมัยนี้แบบผู้ชายยังบางคนจะไม่กล้าที่จะแบบแต่งหน้าอ่ะมีจะมีเคล็ดลับหรือคำแนะนำอะไรให้กับผู้ชาย
อืม ยังไม่เออที่จะ
ความจริงผมว่ามันทุกวันนี้สังคมเราค่อนข้าง fluid พอแล้วที่แบบเราไม่มีการมาจัดกันแล้วกันแล้วว่าแบบเอ้ยแต่งหน้าหรอหรืออะไรอย่างเงี้ยสำหรับผมผมคิดว่าการไปงานไปอีเวนต์หรือไปอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ
คือผมเป็นผู้ชายที่แบบว่าค่อนข้างผู้ชายแบบผู้ชายผู้ชายนะเวลาแบบวันปกติผมอาจจะไม่ได้แต่งหรือว่าอยู่บ้านอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้แต่งหน้าอะไรเงี้ยแต่ว่าบางทีเราไปงานอ่ะทุกคนก็อยากดูดี ผมเชื่อว่าทุกคนอยากดูดีแล้วก็การแต่งหน้าเนี่ย ความจริงอ่ะเราแต่งเบาๆก็ได้เราใช้ Light Reflecting Foundation หรือใช้ primer ลงก่อน Light Reflecting Foundation ต่อ
ครับ
ก็โอเคแล้วมันก็ทำให้เราดูดีขึ้นแล้วเวลาเราไปงาน
ครับอ่ะฝากถึงผลิตภัณฑ์ในฐานะพรีเซนเตอร์
ฝาก ในฐานะแบรนด์เนาะค่ะ
คนแรกของประเทศไทยให้กับแฟนๆเผื่อเขาได้สนใจมา ทำตามแบบว่าเหมือนเราอะไร
ได้ครับก็ ขอฝาก Light Reflecting Foundation นะครับผมแล้วก็ผลิตภัณฑ์ NARS ทุกอันเลยละกันครับผมก็ความจริงแล้ว อยากให้ลอง
อืม
อยากให้รู้ว่าลองแล้วมันดียังไง
ครับ
ลองแล้วมันเป็นยังไง ซึ่งก็อย่างที่บอกไปว่าสามารถไปที่เคาน์เตอร์ NARS ได้เลย มีพี่ๆ makeup artist คอยให้คำแนะนำอยู่แล้วว่าสีไหนเข้ากับเรา สีไหนเหมาะกับเรา หรือว่าเราจะซื้อผลิตภัณฑ์อื่นๆก็ได้ primer หรือ Orgasm หรือว่า blush อย่างเงี้ยมัน ก็ใช้ได้หมดนะฮะ ก็อยากจะฝากทุกผลิตภัณฑ์ของ NARS ไว้ด้วยนะครับ
ครับครับครับขออนุญาตอัปเดตผลงานหน่อยเห็นว่า
เรื่อง
ตัวอัพเองจะเปิดบริษัทเพื่อสร้างละครเป็นผู้จัดเองนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับผมก็ความจริงบริษัทเปิดมา
สักพักแล้ว
สักพักแล้วครับผมเป็นปีแล้วครับผมก็เพิ่งครบรอบวันเปิด
อืม
หนึ่งปีเหรอ
บริษัทไปใช่ครับ
6-7 ปีแล้วเหรอ
เป็นไงบ้าง
เหรอ
ก็ไปกินชาบูกับพี่จัสตินสองคนนะครับเป็นการเรียกชาบู
เป็นการฉลองเหรอ
ก็ ใช่ครับผมก็ คือตัวเราเองอะเรารู้สึกว่าเราอยากจะเรียนรู้แล้วก็คือเราได้มีโน้ตฮาวบ้างแหละว่าเบื้องหลังทำงานยังไง
ครับ
เบื้องหลังเป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วเราก็อยากจะสร้างสรรค์ผลงานที่ไม่ใช่แค่เป็นตัวเราที่อยู่เบื้องหน้า
อืม
อืม
เราก็อยากจะมาอยู่ทางเบื้องหลัง แล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณภาพ ให้พี่ๆน้องๆแฟนคลับแล้วก็ให้พี่ๆทุกคนได้ติดตาม แล้วก็ได้เป็นแรงบันดาลใจ แล้วก็สร้างสรรค์สังคมที่ดีขึ้นครับ
แต่ก่อนหน้านี้เห็นว่าพี่จัสตินจะดูแลเบื้องหลังผู้จัดการเราอะไรเงี้ยตอนนี้เราก็มาทำเบื้องหลังด้วยแล้วก็เบื้องหน้าด้วย
ใช่ครับ ก็ตอนนี้ก็ทำ ทุกอย่างเลยครับ
อืม
ทำทุกอย่างทำในบริษัทด้วยทำเบื้องหน้าด้วยนะฮะแล้วก็ คือถามว่าทำเยอะไหมความจริงมันก็เยอะแต่ว่าเรา happy แล้วเราก็ทุกครั้งที่เราได้ทำเราเห็นผลตอบรับ
อืม
อืม
ที่มันดีเกินคาด มาเสมอ
ครับ
ก็ต้องขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนที่ให้โอกาสพวกเรานะฮะ ก็ทีมทั้งตัวผมเองและทีมของผมเอง แล้วก็รวมถึงพี่จัสตินด้วย ก็ ขอขอบคุณพี่ๆน้องๆแฟนคลับทุกคนมากๆครับ
ถ้าไม่ได้ตัดสินใจจะทำทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังไปในจังหวะเดียวกันบางทีแบบเออทำสองอย่างพร้อมกันมันอาจจะเออนะมันอาจจะดีอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งอย่างอาจจะไม่ดีอะไรเงี้ย
แล้วซี
ความจริงเบื้องหลังเนี่ยเรามีทีมที่เราไว้ใจมาก ๆอยู่แล้วครับผมแล้วก็เป็นทีมที่เราเชื่อว่า เรามองไปในทางเดียวกัน
อืม
เรามีเป้าหมายไปในทางเดียวกัน แล้วก็เป็นเป้าหมายที่อยากจะสร้างสรรค์ผลงานดีๆ
อืม
ครับ
ต่อไปเพื่อสังคมอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ผมเชื่อว่าทีมของเราค่อนข้างไว้ใจได้มาก ๆ แล้วก็ reliable มากๆ
อืม
ตัวผมเองบางทีเราก็อาจจะไม่ได้ไปจับเบื้องหลังแบบโอ้100% เลยขนาดนั้นหรืออะไรเงี้ยเราก็แบ่งงานแล้วก็ตัวผมเองก็ยังเรียนรู้อยู่
เออ เออ
ซึ่งผมรู้สึกว่าทุกๆวันเราก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพิ่มขึ้นทุกๆวัน
อืม
ก็ มีความสุขนะครับสำหรับตัวผมเองเพราะว่าผมเป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่ง
อืม
การที่เราได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆในทุกๆวันมันมีความสุข แล้วมันก็ได้ ค่อยๆพัฒนาได้ก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆอะครับก็
แล้ว แล้วซีรีส์เราเป็นผู้จัดเองเล่นเองด้วย
เออ
ป่ะครับ
เล่นเองเนี่ยไม่ใช่ครับผมแล้ว
เออ
เป็นผู้จัดเฉย
ใช่ครับเพราะว่า ก็ตัวซีรีส์เองเนี่ยก็ตอนนี้ก็อยู่ใน process อยู่ครับอยู่ในช่วงแรก pre production ก็
อืม ช่วงกระบวนการถูกใช่ไหม
พยายามเต็มที่มากๆ ทุกๆวันก็คือประชุมประชุมทุกวันจริงๆครับผมเรื่องซีรีส์ก็อยากให้ติดตามต่อไปนะครับ ค่อยๆรัก step by step ครับ
เป็นรูปเป็นร่างกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
กี่เปอร์เซ็นต์อะฮะก็ เอาเป็นว่าเป็น phase แรกดีกว่าเป็น phase แรกเป็นเปอร์เซ็นต์ที่คิดยากเหมือนกัน
แต่ปีนี้จะได้ดูไหมผลงานชิ้นนี้
ก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันต่อไปคือเอาจริงๆนะคือถ้ามัน ยังไม่ดี
อืม
เราจะไม่ settle for less เนาะเราก็จะไม่หยุด
อืม
แค่เท่านี้เราอยากให้มันดีจริงๆ
อืม
เราก็ จะทำให้มันดีที่สุดแล้วกันครับ
อืม
จะได้กลับไปทำงานกับเก้าไหม
กลับไปทำงานกับก้าวไหมครับเราทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับทุกวันเราก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้วครับผมก็ YouTube ก็ยังทำด้วยกันอยู่นะฮะแล้วก็ในอนาคตถ้าซีรีส์คู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ ต้องเป็นทางผู้ใหญ่ตัดสินใจนะครับ
แล้วมีมาไหมครับติดต่อ
อยาก
มีโอกาสเออ
มี
ความจริงทางผู้ใหญ่ก็มีพูดถึงครับผมก็มีพูดนะครับแต่ว่ายังไม่รู้ว่าจะเมื่อไหร่หรือยังไงเขาก็คงดูเวลาที่เหมาะสมอยู่ครับผมยังไงก็
อะไรไหม อืม
ต้องเป็นทางพี่ก้องพี่คิงเนาะก็อยู่ที่เขาจะให้โอกาสเรา
แล้วตอนนี้ผลงานอัพมีอะไรบ้างครับมีละครซีรีส์อะไรที่ถ่ายทำไว้ไหมมีหนังอะไรอีกไหม
ตอนนี้ก็มี
ที่คุย
ความจริงก็มีหลาย
จริง
อย่างนะครับที่ตอนนี้ก็ใกล้จะ
มีอะไรอย่าง
on กำลังจะ on หรืออยู่ในช่วงโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็
นี่มันหนักเนาะ
ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
อยู่ในช่วงโพสหรืออะไรอย่างเงี้ยครับก็
อืม
ไม่รู้พูดได้หรือเปล่า
ได
ไม่พูดแล้วกันนะรอ
้
หน่อยนิดนึงนิดนึง
ติดตามแล้วกันเร็วๆนี้ก็เดี๋ยวมีคงมีแบบคงมีซีรีส์สั้นด้วยมีอะไรด้วยครับผมแล้วก็ อยากฝากถึงผลงานเพลงที่ตอนนี้ก็ตั้งใจทำอยู่
มันหมายถึงโปรเจกต์กับก้าวเหรอซีรีส์สั้นหรือว่าอะไรพวกเนี้ย
อันนี้เป็นเพลง
ไม่ใช่ครับผมก็เป็นของตัวผมเอง
เออ อย่างกับการทำงานก้าวเองอะก้าวเขามีสังกัดที่ชัดเจนแล้วมันจะมีปัญหาในการทำงานไหม
แต่ยากขึ้นไหม
อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเรื่องสังกัดเนี่ยเพราะว่าตัวผมเองก็ไม่ได้ลงไป
detail
detail ในส่วนนี้เนาะก็แต่ว่าถามว่า ถ้าสุดท้ายแล้วตัวผมเองหรือตัวก้าวเองอยากทำอะไรคู่กันอ่ะผมเชื่อว่าการคุยกับผู้ใหญ่ก่อน
อ่า อ่าอืม
แล้วก็ต้องบอกเขาก่อน
อ่า
ก็ต้องรอดูว่าเขาจะ approve หรือว่าไม่ approve ยังไงหรือว่าเขามีปัญหาอะไร
อ่า อ่า
ด้านไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องตามทางผู้ใหญ่ด้วยครับผม
อ่า
แล้วเพลงของอัพที่บอกว่าจะปล่อยนี้คือภายจะได้เห็นเมื่อ
ปีนี้แน่นอนครับ
ที่ได้งานเดียว
ปีนี้แน่นอนครับผมก็ตอนนี้ก็ กำลัง ค่อยๆทำอยู่ก็ขออุบไว้ก่อน
อัดอะไรอย่างเรียบร้อยยัง
ครับผมค่อยๆทำอยู่
อ่า เพลงที่อยากจะได้มาเป็นเพลงแนวไหนยังไงอ่ะ
ความจริงแล้วเนี่ยก็อยากได้เป็นเพลง
2 อาทิตย์อ่ะ
ที่เรา
ก็มี
อินเนาะที่เรา
เออ
คนดูก็
แบบ
ชอบ
มีความหมายกับตัวเราเอง
อ่า
ครับ
แล้วก็
หมื่นกว่า
อยากให้มันเขียนออกมาจากความเป็นตัวเรามากที่สุด
แล้วเรามีส่วนช่วยเยอะไหมครับกับเพลง
อืม
ก็ความจริงแล้วเนี่ยก็แทบจะอยู่ในทุกๆ process เหมือนกันครับ
ทุกด้าน
อ่า
ผมอยู่ในทุก process เลย
เอามาจากชีวิตจริงเราหรือเปล่า
ก็ต้องรอฟังนะครับ
อ่า
กลางปีได้เห็นปะหรือว่าประมาณไป
นี่
ประมาณกลางปีครับผมลองดู
พี่ขอถามเรื่องหนึ่งอินสตาแกรมครับคนติดตามหนึ่ง
เออแฟน 1.3 ล้านแล้ว
มีแฟนคลับมาร่วมฉลองยินดีอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณพี่น้องๆแฟนคลับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับรวมถึง international fans ด้วย Thank you very much. Thank you for all of your support. It really means a lot to me.
เออ เออ
ก็ขอขอบคุณที่ Support กันมาตลอดเนาะขอบคุณที่อยู่ข้างกันมาตลอดเราก็บางทีเราเดินไปข้างหน้าเราเดินก้าวสั้นบ้างก้าวยาวบ้างแต่เรายังเดินไปข้างหน้าเสมอผมก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกันแล้วก็เดินไปข้างหน้าด้วยกัน
ตอนนี้บางประเทศเปิดแล้วอะไรเงี้ยจะได้มีโอกาสไปพบปะแฟนๆต่างชาติบ้างไหมครับหรือว่ามีงานติดต่อมาบ้างไหม
โอกาส
ความจริงก็มีติดต่อมาครับผมแต่ว่าเรื่อง process ของการเดินทางเรื่อง process ของงานหรืออะไรอย่างเงี้ยก็อยู่ในขั้นตอนการคุยเพราะว่าเราก็ยังไม่รู้ว่าเอ๊ะมันเดินทางได้หรือเปล่าเรื่องมาตรการต่างๆหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องรอติดตามกันต่อไป
ประเทศไหนติดต่อมาครับเพื่ออยากให้เราไปร่วมอันนี้เป็น meeting ป่ะครับ fan meeting จากฝั่ง
อันนี้ยังไม่ทราบเลยครับผมแต่ก็มีติดต่อมาบ้างหลายประเทศ
แต่เรายังไม่ตัดสินใจว่าเราจะไปไหมเพราะยังมี process
คือก็ยังเป็น process ของการเรื่องของการเดินทางเนาะเรื่องมาตรการต่างๆเรื่องอะไรอย่างนี้ด้วยครับผมก็ต้องรอดูในอนาคตว่าจะเป็นยังไงสถานการณ์จะดีขึ้นหรือเปล่ายังไงก็อยากให้พี่ๆทุกคนรักษาสุขภาพด้วยนะครับผม
ขอบคุณครับ
พูดจริงๆครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะคัรับ
บ โอ้ยเหนื่อย